สวัสดีครับ อยู่ในช่องบันดาลโชคเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับ มาดูวัตถุมงคลที่ กำลังเปิดจองอยู่นะตอนนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโร รุ่นเจริญโชคเจริญทรัพย์ครับ เป็นงานบุญนะครับ มหาบุญนะครับ สมทบเพื่อสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำ ของวัดป่าโสพลธรรมราม จังหวัดสกลนครนั่นเอง เป็นมหาเจดีย์ที่อยู่กลางน้ำเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับสำหรับวัตถุมงคลหรือเหรียญที่ผมนำมาวางอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ทุกรายการนะครับ เป็นเพียงบางรายการที่ปั๊มออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนเท่านั้นเอง แต่รายการจองทั้งหมดนั้น ผมเคยลงในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้อีกทีหนึ่งครับ บอกก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะจองวัตถุมงคลรุ่นเจริญโชคเจริญทรัพย์ที่กำลังจะพาชมนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้ไปสร้างเจดีย์กลางน้ำที่วัดป่าโสพลเนี่ยก็ติดต่อผมมาที่เบอร์โทรนะครับ Facebook โชคบันดาลโชค หรือว่าแอดไลน์ที่ CHOK6504 ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ เริ่มครับ เรามาเริ่มจากเหรียญบนสุดเลยครับ เป็นเหรียญนี้ครับ เนื้อนี้นะครับไม่มีในการสั่งจองแต่ว่าเอามาให้ดูนะครับ ความสวยงามเท่านั้นเองนะครับ นี่คือเหรียญตะกั่วนะครับนำฤกษ์ไม่ตัดปีกนะครับ หลังเรียบนะครับ พระอาจารย์ท่านกัดจานเรียบร้อยแล้วครับ ดูรอยจานท่านครับ นี่ จะเป็นลักษณะของยันนะปัตตลอดนั่นเองนะครับ นี่จานสวยงามนะครับ นี่คือคราบน้ำมนต์นะครับ แล้วดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญวงรีรูปไข่ครับ ขนาดเหรียญต้องบอกว่า ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นลักษณะของครึ่งองค์ครับนะหันหน้าไปทางซ้ายมือของเราเล็กน้อยเอียงนะครับ บริเวณด้านบนมีซุ้มแก้วนะครับ มีลูกแก้วอยู่ตรงกลางนะครับ ขอบเป็นยกสูงอย่างนี้ทำให้เหรียญเนี่ยเป็นสามมิตินั่นเอง นะครับ ด้านล่างก็เป็นชื่อพระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโร นี่คือเนื้อตะกั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ ทองแดงกันครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ เป็นทองแดงโรมันปูครับ ดู ทองแดงโรมันปูค่อนข้างที่จะเข้มขลังเอาเรื่องเลยนะครับ ดูครับ ขนาดเหรียญนี่นะครับ โอ้โหกำลังดีฮะกำลังดีดู อันนี้เนื้ออาปาก้าครับ ดูครับขนาดเหรียญครับ กำลังดีเลยครับ โอ้โห นี่ทองแดงโรมันปู ทองแดงโรมันปูนะครับ ราคาจองนะ จะอยู่ที่ 159 บาท ซึ่ง 159 บาทเนี่ยครับ ได้ทองแดงโรมันปูนี่ได้แน่ๆนะครับ แต่ว่ามีโอกาสลุ้นนะครับ ลุ้นรับนี่ครับ ทองแดงโรมันปู หน้ากากทองทิพย์แบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือทองแดงโรมันปูหน้ากากอัปปาก้าไม่ตัดปีก เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ หมายความว่าเราจ่ายมา 159 บาท เรามีโอกาสลุ้นรับ 1 ใน 3 เหรียญนี้นั่นเอง ต่อมานะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวลงกล้องดูสักหน่อยครับ นี่ครับ ดูครับ คมชัดมากครับ ดูครับ รายละเอียดนะครับนี่ครับพระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโรนะทีนี้เรามาดูนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้ดูความหนาของเหรียญครับดูครับ หนามากครับ หนาเลยครับนี่เหรียญหนาเลยนะครับ ขอบตัดค่อนข้างสวยเลยนะครับดู นี่ครับ ด้านหลังเหรียญนี่ต้องบอกว่ามีความพิเศษนะครับที่ได้เห็นอยู่นี้นะครับบอกก่อนนะครับด้านบนนี้นะครับเขาเรียกว่ายันหัวใจพระศิวลีสี่ทิศนะครับคือณชาลีติชาลีติณลิติณชาติณชาลีนะครับรอบนอกจะมีคำว่านี่ครับ มั่ง แล้วก็มี สีสุขรอบในมีคำว่าลาภผลภูลทวีอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วก็ถัดมาด้านล่างที่เป็นแถวๆอยู่นี่นั่นก็คือยันหัวใจพระฤาษีนะครับทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับพระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโรท่านเป็นคนเขียนเองเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ในขณะที่ท่านเขียนยันเนี่ยท่านก็อธิษฐานจิตไปด้วยต้องบอกว่าพระอาจารย์ชาตรีท่านเก่งมากๆนะครับด้านคาถาต่างๆนะครับด้านพุทธาภิเษกหรือแม้กระทั่งด้านปัทวีธาตุเสกสิ่งธรรมดาให้เป็นสิ่งต้องบอกว่าสิ่งเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านชำนาญนักนะครับ ต่อมานะครับถัดมาด้านล่างถัดจากยันเนี่ยเป็นชื่อรุ่นครับเจริญโชคเจริญทรัพย์ชื่อรุ่นนี้พระอาจารย์ท่านก็เป็นคนเมตตาตั้งให้กับรุ่นนี้เองนะครับ ถัดลงมาก็เป็นคำว่าวัดป่าโสพลธรรมรามนะครับแล้วก็บ้านกุจิกตำบลนาคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร2566ก็คือปีที่เปิดจองปีนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบเนื้ออัปปาก้านะครับราคาจอง259 บาทเท่านั้นถือว่าราคาไม่แพงมากนะครับ259 บาทนอกจากท่านจะได้อัปปาก้าแบบนี้แล้วท่านยังมีโอกาสได้ลุ้นรับ อัปปาก้าแช่น้ำมนต์ด้วยแล้วก็จะได้ลุ้นรับ เป็นอันนี้ครับอัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาจีวรแบบนี้ด้วย ซึ่ง จ่ายเงินมา259เนี่ยท่านจะได้รับ1ใน3เหรียญนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับ ต่อมานะครับต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดนะครับโอ้โหได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับในขณะที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี่ใกล้จะหมดแล้วใครอยากจองรีบเลยนะครับสำหรับชุดกรรมการครับเป็นโรงยา3สีนะครับแดงน้ำเงินและก็เขียวครับ จ่ายมา 1,499 คุณจะได้ทั้งชุดนะครับนี่ครับ3เหรียญนี่เลยพร้อมกับของแถมอีก1เหรียญนั่นก็คือเนื้อทองทิพย์แจกทานเท่ากับว่า 1,499 บาทคุณจะได้4เหรียญนี้ครับเป็นปากกาลงยาแดงลงยาน้ำเงินลงยาเขียวและก็เหรียญแจกทานทองทิพย์ ทองทิพย์นี่คือเหรียญแจกทานนะครับผมนะจะสร้าง 1,999 เหรียญทั้งแจกทานนะครับทั้งแจกผู้เสี่ยงภัยแล้วก็ทั้งถวายวัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนื้อนี้คือเนื้อกระจายบุญนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์ นะครับ โอ้โหสวยมากครับเดี๋ยวให้ดูทีละสี นะซูมดูทีละสี ดูครับ ดูครับนี่อัปปาก้าลงยาแดงครับคุยพื้นมาแบบงดงามมากๆครับดู สวยจริงๆครับ ด้านหลังก็เป็นอัปปาก้าแบบนี้เลยนะครับ นี่คืออัปปาก้าลงยาแดงนะครับ ก็มีเพียงแค่ 100 กว่าชุดนะ149 ชุดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ149 หรือ139 ชุดนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นใบจองให้ดู นี่ครับโอ้โหสวยมากครับ ลงยาเขียว เขียวเป็นเขียวมรกตนะฮะ รู้สึกว่าจะเหลือไม่กี่ชุดนะไม่ถึง50ชุดนะครับเหลือนะครับรีบสั่งจองกันมาส่วนที่เราเห็นนะครับ4เหรียญด้านบนนี้นะครับนี่ให้ดูครับ4เหรียญนี้นะครับ4เหรียญนี้ไม่มีให้จองนะครับแต่ว่าเป็นสัมมนาคุณนั่นเอง นะครับสัมมนาคุณให้กับผู้ที่จองยกลังหรือว่าจองครบ100เหรียญหรือว่าจองเนื้อทองคำท่านจะได้นะครับ4เหรียญนี้ไปพร้อมกับเหรียญแจกทานด้วยนะครับอย่างละเหรียญ5เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับหากท่านจองครบ100เหรียญหรือว่าจอง ยกลังหรือว่าจองเนื้อทองคำท่านจะได้ทั้งหมดนี้อย่างละ1เหรียญตามนี้เลยที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือจะมีตะกั่วหลังยันนะครับนี่ครับ ก็มีแบ็คโรเดียมนี่สวยมากครับเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมครับดูครับ แบ็คโรเดียมเจริญโชคเจริญทรัพย์ครับ นี่ครับให้ดูอีกทีหนึ่งครับชัดๆนี่คือเนื้อแบ็คโรเดียมของรุ่นเจริญโชคเจริญทรัพย์รุ่นที่จะนำรายได้ไปสร้างศาลากลางน้ำวัดป่าโสพลธรรมรามครับดำทองแบบนี้คมชัดมากๆใครอยากจองนะครับเนื้อนี้ไม่มีให้จองแต่เป็นเนื้อสัมมนาคุณสำหรับผู้ที่จองยกลังหรือจองเนื้อทองคำนั่นเอง นะครับแต่ว่าเนื้ออื่นๆก็ยังมีให้จองอยู่นะครับลองดูใบจองกันอีกทีหนึ่งนะครับ ติดต่อผมมาเลยนะ อันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับ นี่ขอบทองพื้นเงินนะครับองค์พระสีทองแล้วก็จีวรสีนาคอย่างนี้นะครับ บริเวณด้านหลังครับนี่ครับ ที่ท่านเห็นรอยจานนี่คือพระอาจารย์ท่านจานเพื่อที่จะเป็นเลือกเป็นชัยให้กับรุ่นนี้นั่นเองนะครับ นี่คือเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นเนื้อที่คนชอบมากๆครับนั่นก็คือเนื้อ นวโลหะหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรนวะนะครับนวะหน้ากากเงิน ลงยาจีวรสวยมากๆครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็พาชมพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะครับสละเวลาให้ผมสัก30 วินาทีนะครับผมจะขึ้นรูปเจดีย์กลางน้ำขึ้นรูปใบจองให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบุญกันนะครับมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับได้วัตถุมงคลดีๆพร้อมกับได้สร้างบุญด้วยครับเจริญโชคเจริญทรัพย์พระอาจารย์ชาตรีประภัสโลสวัสดีครับ